มาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่ปิงคะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาเป็นสายแรกเลยนะคะ คิวร้อน <laughs> เป็นยังไงบ้างวันนี้ตลาดหุ้นทำไมถึงลบได้ขนาดนี้ล่ะคะ
<laughs> ก็ เป็นไปอย่างที่คาดหมายก่อนนะครับ อย่างแรกก็มีวางแผนกันไว้นะครับ
อืม
ในช่วงเช้าเมื่อเช้าช่วง
ค่ะ
11 โมงครึ่งก็ได้คุยกับพี่ม่อนไปนะครับว่า
อืม ค่ะ
ตลาดมันยังค่อนข้างเปราะบางนะครับ แม้ว่าตลาดเอเชียจะดูดี แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยมันยังไปไม่ได้ เพราะว่าเราถูกถ่วงในเรื่องของกำไรบริษัททะเบียนที่ค่อนข้างแย่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไปได้ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย วันนี้คืนนี้เนี่ยศาลแคนาดาก็จะมีการพิจารณาเรื่องของคดีคุณเมิ่งนะครับว่าจะส่งตัวกลับสหรัฐหรือเปล่า
อืม
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเรามีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไทยรักษาชาติด้วยเพราะฉะนั้น ผมว่านักลงทุนก็มองว่า factor ลบมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับก็อาจจะชะลอการลงทุน
ค่ะ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตลาดเราปรับลดลงนะครับ คือกำไรก็ไม่ดีนะครับปัจจัยก็ยังไม่เอื้ออำนวยอันนั้นมันยากอ่ะที่จะเห็นแรงซื้อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะเมื่อตลาดเป็นแบบนี้แล้วนะคะช่วงนี้เราควรที่จะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะพี่ปิง
คืออย่างแรกนะครับคือเมื่อเช้าเรามี
อืม
short นะครับ คุยกันว่าต้อง follow short ตอนลงมาที่ 1081 แล้วก็ปิดที่นี่แหละ
ค่ะ
1075 ซึ่งก็แนะนำว่าที่มี
อา
short ไว้แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ
ค่ะ ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ
ใช่ก็เนี่ยครับได้กำไรสักประมาณ 6 จุดหรือ 5.7 จุดนะครับ พอแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
<laughs> ได้ค่าขนม
ก็ สำหรับคนที่
อืม
short ไปแล้วนะครับ ตามที่คุยกันเมื่อเช้านะครับ follow short ไปแล้วก็ปิดทำกำไรไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม
อืม
ไลค์ด้วย ไลค์ให้กับผมด้วยนะครับกดไลค์เยอะๆกดไลค์เยอะๆกดไลค์เยอะ
<laughs> ไลค์ นี่ไงมีพี่บอกว่าพี่ปิงเก่งมากๆถูกใจสุดๆนะคะแฟนคลับพี่ปิงมาคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ปิงด้วยนะคะ
กดไลค์เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
<laughs> โอ้โห
ก็แต่ผมว่าปิด short ไปก่อนนะครับเหตุผลเพราะว่าคืนนี้เราไม่รู้หรอกว่าศาลแคนาดาจะว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ส่งตัวนะครับดาวโจนส์อะไรก็ฟื้นพรุ่งนี้เราก็บวกอยู่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ
อืม ได
ส่วนของภาพของหุ้นเนี่ย
้ ค่ะ
ผมคิดว่า จะเห็นได้ว่าหุ้นที่ช่วงนี้ผมแบบ ย้ำนักย้ำหนาก็คือพวกปันผลสูงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ลงนะ แล้วก็บางช่วงเวลาก็เป็นเขียวสวนตลาดด้วยก็อย่างเช่นทิสโก้นะครับหรือ KKP เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับ
อือฮึ
ภายใต้สภาวะตลาดที่แย่แบบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ว่าเก็บหุ้นปันผลไว้ดีกว่า นะครับ น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับ
เก็บหุ้นปันผล อืม
ครับ
ของพี่ปิงก็มีทิสโก้มีกี่ตัวนะคะพี่
ก็มีทิสโก้มี KKP ครับตอนนี้ที่ผมเน้นหนักๆนะครับ
อืม ค่ะ KKKP เนาะ
ครับ
สองตัวนะคะ ได้พอจะบอกแนวรับหรืออะไรได้บ้างไหมคะ สะดวกไหม
แนวรับสำหรับตัวทิสโก้
อืม
จริงๆแล้ว87 บาทโอ้น่าสนใจนะครับคือ เราให้เราคิดภายใต้ ตัวปันผลที่7 บาท
ค่ะ
นะครับตราบใดก็ตามที่อัตราผลปันผลเนี่ยมันสูงกว่า 7-8% เนี่ยผมว่าราคาไหนมันก็น่าสนหมดแหละนะครับ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ KKP นี่ก็จ่าย 3 บาท
KKP อือฮึ
นะครับ
KKP อ่าโอเคได้แล้วทองคำล่ะคะพี่ปิง
ทองคำผม เคยย้ำว่าถ้าต่ำกว่า 1,300 นะครับผมอยากจะเก็บตัวรุ่น
ค่ะ
1,400 แต่นี่อาจจะหลุด 1,300 มาค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่ได้กลัวอะไร อาจจะมีหลุดลงไปแถวๆ 1,275 บ้างนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นฐานแนวรับสำคัญอาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ย้ำนะครับว่า
ค่ะ
ต่ำกว่า 1,300 เนี่ยผมยังเป็นให้ซื้อสะสมอยู่ นะครับ
ค่ะ ต่ำกว่า 1,300 ซื้อสะสม
ก็เชื่อว่ารอบนี้คงไม่ได้ต่ำกว่า 1,250 อ่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่
ค่ะ
1,300 เรื่อยจนถึง 1,275 เนี่ยก็น่าซื้อนะครับ
ค่ะ มีพี่ๆนักลงทุนถามมาว่าปตทสผพี่ปิงไม่เอาแล้วเหรอคะ
คือเอานะครับก็ยังชอบอยู่เพียงแต่ว่า ราคามัน ยังทรงตัวอยู่ในกลยุทธ์ในช่วงนี้ผมคิดว่าถ้าอยากจะเก็บเพิ่มคงขอรอนะครับรออีกสักพักใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
อาจจะมาสัปดาห์หน้าค่อยซื้อเพิ่มถ้าไม่อยู่ก็ถือต่ออยู่แล้วเพราะผมยังเชื่อที่ทางขาขึ้นของราคาน้ำมันนะครับแต่ว่าถ้าให้มองว่าอะไรเด็ดเนี่ยก็มองในเรื่องของการผลก่อนก็คือ
อ๋อ ค่ะ
Tisco กับ KKP นะครับ
อ่า เน้นสองตัวนั้นดีกว่าเนาะ
ครับครับ
โอเคได้ค่ะ วันนี้พี่ปิงดูพูดไม่ค่อยเยอะเลยนะ
นั่งดูตลาดอยู่นี่เลยครับเห็นแดงๆแล้วก็ตกใจ
<laughs> อ๋อ ตกใจใช่ไหม
เยอะไม่ตกใจหรอกนะครับพอดีก็นั่งดูว่าตอนนี้เป็นโอกาสไหมกำลังนั่งหาหุ้นว่าจะมีหุ้นตัวไหนที่เราสามารถช้อนได้ไหมตอน
<laughs> โห
นะครับ
ค่ะแล้วพอจะเจอบ้างเนี่ยหรือยังคะนอกจากสองตัวที่ว่ามา
ยังเลยครับ
ยังเนาะ
ไม่กล้าเลยครับในการลงทุนตัวอื่นครับครับ
ไม่กล้า <laughs> ได้ถ้าเจอเมื่อไหร่อย่าลืมบอกด้วยนะคะ
ครับครับ
โอเคได้งั้นวันนี้ขอบคุณพี่ปิงมากๆเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับพี่ปิงค่ะ คุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะ วันนี้ก็มีมุมมองตลาดมาฝากนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีตัวของ TFEX นะคะ ให้ปิด short ไปก่อนนะคะ แล้วก็หุ้นที่สามารถที่จะถือได้ตอนนี้ก็ยังคงแนะนำหุ้นที่ปันผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Tisco นะคะ หรือว่าตัว KKP นั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะ บรรยากาศตลาดหุ้นไทย